ซ่อนใจ นิยายเรื่องนี้เป็นนิยาย BL ชายรักชาย ผู้แต่ง Angunpuangyai ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ
ฟิลิปตัวชาวาบ เมื่อเขาได้ยินไลอันบอสหนุ่มของเขาบอกว่ากำลังจะแต่งงาน เขาคงได้ยินผิดใช่ไหม ไลอันยอมสละโสด ทั้งที่ผ่านมาเขาไม่เคยเห็นบอสชายตามองผู้หญิงคนไหน ฟิลิป คุณช่วยเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวของผมได้ไหม แววตาอ้อนวอนของไลอันทำให้ฟิลิปไม่กล้าปฏิเสธ เพื่อนเจ้าบ่าว ทำไมเขาถึงเป็นได้แค่นี้ ทั้งๆที่เขาอยากเป็นมากกว่านี้ ตลอดเวลา5 ปีที่ผ่านมา ฟิลิปเป็นเลขาให้กับไลอัน เขาคอยอยู่เคียงข้างกายของอีกฝ่ายตลอด ใครใช้ให้เขาแอบรักเจ้านายตัวเอง ซึ่งทั้งซื่อบื้อและทึ่มคนนี้ของเขา ท่ามกลางเสียงแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ทำเอาฟิลิปรู้สึกเจ็บแปลบกับภาพชื่นมื่นตรงหน้า คุณไม่ยินดีกับไลอันเหรอ รอยยิ้มยียวนของคริสยิ่งทำให้ฟิลิปรู้สึกโมโห ใช่สิ คริส หมอนี่คือตัวป่วนประสาทของเขาตลอดระยะเวลาหลายปี สาเหตุที่ความสัมพันธ์ของเขาและไลอันไม่คืบหน้า ก็เพราะคริส น้องชายตัวแสบของไลอัน เป็นพ่อชักพ่อสื่อให้ไลอันได้รู้จักกับเดซี่ จนกระทั่งทั้งคู่คบหาดูใจกัน แล้วตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน คิ้วของฟิลิปกระตุกเกร็งเพราะความโมโห ดูท่าคุณจะโกรธผมมากเลยนะฟิลิป คริสมองฟิลิปที่ยืนนิ่งไม่พูดจากับตน ทำไมคุณไม่ลองพิจารณาคนอื่นดูบ้างล่ะ เผื่อคุณจะเจอคนที่ใช่สำหรับคุณ คริสถามฟิลิปที่ยังคงยืนนิ่งไม่แยแสเขา ผมจะมองใคร หรือไม่มองใครมันก็เรื่องของผม คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งผม ฟิลิปเดินออกจากงานไปอย่างอารมณ์เสีย หลายวันมานี้ฟิลิปนั่งจ้องมองโต๊ะข้างเขาที่ว่างเปล่า ไลอันไปฮันนีมูนกับเดซี่2 สัปดาห์ ช่วงเวลาเงียบเหงานี้สำหรับฟิลิปมันช่างยาวนานเหลือเกิน คุณคงเหงาน่าดูเลยนะฟิลิป น้ำเสียงหยอกเย้าของคริสยิ่งฟังยิ่งทำให้ฟิลิปอารมณ์เสีย คุณว่างนักหรือไง ถึงได้ไม่ไปทำงานที่ห้องของตัวเอง ฟิลิปก้มหน้าก้มตามองเอกสารตรงหน้า เขาพยายามไม่สนใจท่าทีของคริสที่ยืนเกาะโต๊ะของเขา ใจร้ายจังเลย คนอุตส่าห์เป็นห่วง กลัวว่าจะเหงา เลยเดินมาดูที่ห้องนี้เพื่อจะอยู่เป็นเพื่อน ขอบคุณนะคริส แต่ผมอยากทำงานคนเดียวเงียบๆ รบกวนคุณช่วยกลับไปทำงานที่ห้องของคุณด้วย น้ำเสียงเย็นชาบ่งบอกถึงความห่างเหินของฟิลิป ยิ่งทำให้คริสอดแกล้งเขาไม่ได้ แต่ไลอันบอกให้ผมมาถามคุณ งั้นผมคงต้องไปถามไลอันซะละ เพียงแค่ได้ยินคำว่าไรอัน ฟิลิปยอมเงยหน้าจากกองเอกสาร ฟิลิปจ้องมองใบหน้าหล่อเหลาของคริส คุณอยากรู้เรื่องอะไร ถามผมมาได้เลย คริสยิ้มกว้าง ผมอยากให้คุณช่วยไปดูงานข้างนอกเป็นเพื่อนของผมหน่อย บ่ายนี้พวกเราไปกันสองคน คิ้วของฟิลิปขมวดเป็นปม ทำไมไม่ไปกับเลขาของคุณล่ะ ฟิลิปถาม คริสส่ายหัว วันนี้เธอลาป่วย แล้วงานนี้ก็เป็นงานด่วน คุณคงไม่กล้าปฏิเสธผมนะฟิลิป คริสมองฟิลิปด้วยสายตาอ้อนวอน เสียงถอนหายใจของฟิลิปหลังจากคริสพาเขาเดินสำรวจภายในห้องที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว คริสถามความเห็นของฟิลิปที่ยืนอยู่ข้างเขา คุณรู้สึกว่าห้องนี้เป็นยังไงบ้าง ฟิลิป สวยดี นี่คงเป็นงานที่คุณบอกว่าด่วนใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นผมคงกลับได้แล้วใช่ไหมคริส สีหน้าเบื่อหน่ายของฟิลิปแสดงออกมาอย่างชัดเจน ห้องนี้ผมตกแต่งขึ้นเพื่อคนพิเศษของผมโดยเฉพาะของประโยคที่เอ่ยออกมาจากปากของคริส ฟิลิปชะงักเล็กน้อย งั้นคุณก็ควรพาคนพิเศษของคุณมาดูสิ คริสยิ้มอย่างเศร้าสร้อย นั่นสินะ เขาหันมามองฟิลิปที่ใบหน้าบูดบึ้ง เสียงหัวเราะของคริสพลางเดินไปโอบไหล่ฟิลิป พวกเราไปฉลองกันหน่อยดีกว่า เห็นได้ชัดว่าคริสไม่คิดจะยอมปล่อยตนให้กลับไปทำงาน พวกเขาก้าวเดินออกจากห้องไปยังห้องอาหารด้านล่างของโรงแรม คริสชูแก้วไวน์ในมือ คุณช่วยดื่มเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ คริสชวนฟิลิปดื่ม เขาสังเกตตั้งแต่ตอนที่อยู่ด้วยกันแล้ว ท่าทีอึดอัดของฟิลิปที่แสดงออกต่อเขา แต่เขาจะไม่ปล่อยโอกาสดีๆอย่างนี้ไปหรอกนะ รู้ไหม การดื่มสามารถช่วยบรรเทาหัวใจที่เจ็บปวดของเราได้ คริสยิ้มแล้วยกไวน์ดื่มรวดเดียว รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏบนมุมปากของเขาเพียงแค่แวบเดียว ก่อนจะจางหายไปอย่างรวดเร็ว ใบหน้าแดงซ่านจากการดื่มทำให้ฟิลิปทรงตัวไม่อยู่ คริสตัดสินใจดำเนินตามแผนการของเขาทันที ฟิลิปตื่นขึ้นมาพร้อมความเจ็บปวดทั่วร่างกาย เขานึกย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อวาน คงเป็นเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้เขาจดจำอะไรไม่ได้เลย ฟิลิปค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง ตามเนื้อตัวของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยแดง เขาสูดลมหายใจลึกตื่นแล้วเหรอ ฟิลิป น้ำเสียงสดใสของคริสถามอีกฝ่ายด้วยความเป็นห่วง แต่ฟิลิปกลับเงียบไม่พูดจา เสื้อผ้าของผมอยู่ที่ไหน ฟิลิปกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผมให้คนเอาไปซักรีดอยู่ เดี๋ยวคุณใส่ชุดที่ผมเตรียมให้ไว้ก่อนได้เลย คริสยังคงกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นซะ ทำไมล่ะ คุณไม่ชอบเหรอ ถ้าอย่างนั้น ครั้งต่อไป ผมรับรองว่าผมจะปรับปรุงตัวนะ คริส คุณยังคิดว่าจะมีครั้งต่อไปอีกหรือไง ฟิลิปเอ่ยถามด้วยความโมโห ผมเต็มใจรับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ฟิลิป คุณไม่ต้องเสียใจ แค่เราคบกันอย่างเปิดเผย ก็ไม่มีใครกล้าพูดเรื่องของคุณแน่นอน คริสพูดอย่างมั่นใจ ว่าเขาต้องการให้คนอย่างคริสรับผิดชอบในตัวเขา สมองของคริสคงมีปัญหาแน่ คริสทำทีไม่สนใจท่าทีไม่พอใจของฟิลิป เขายังคงกระตือรือร้นกับการเอาใจใส่อีกฝ่าย หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น คริสทำตัวราวกับเป็นเงา คอยติดตามฟิลิปไม่ยอมปล่อย ทั้งที่ฟิลิปทำตัวน่าเบื่อ แต่กลับต้องแพ้พ่ายให้กับคริสอย่างไม่เป็นท่า มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าฟิลิป ไลอันถามเลขาหนุ่ม ที่นั่งเหม่อลอยจนไม่รู้ว่าเขาเดินเข้ามาภายในห้องทำงาน ฟิลิปยิ้มเล็กน้อย บอสมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่ให้ผมไปรับล่ะครับ ไลอันส่ายหน้า แล้วยื่นถุงกระดาษให้ฟิลิป ภายในถุงมีกล่องของฝาก ฟิลิปยิ้ม การกระทำของฟิลิปกลับกระตุ้นให้ใครบางคนที่อยู่นอกห้องเปิดประตูเข้ามาภายในห้องอย่างรวดเร็ว พี่กลับมาแล้วเหรอ เร็วจังเลย แล้วพี่สะใภ้ล่ะสบายดีไหมครับ เดซี่เธอสบายดี ขอบคุณที่นายเป็นห่วงนะ คริส ฟิลิปเห็นท่าสองคนพี่น้องจะมีเรื่องที่คุยกันอีกนาน ฟิลิปเลยขอตัวออกไปชงชา ไลอันถามน้องชายของตน ที่มองตามแผ่นหลังของฟิลิปไม่วางตา ที่มาที่ห้องของพี่นายคงไม่ได้มาแค่ถามไถ่หรอกมั้ง คงมีข้ออ้างอื่นมากกว่า เสียงถอนหายใจของคริส เขาบอกเหตุผลที่มาก็เพราะฟิลิปยังไม่ทันที่ไลอันจะได้ฟังรายละเอียดจากน้องชาย เสียงประตูเปิดออก ฟิลิปเดินเข้ามาพร้อมชา ไลอันได้แต่เก็บความสงสัยไว้ภายในใจ กระทั่งไลอันเริ่มสังเกตท่าทีแปลกๆระหว่างฟิลิปและคริส ฟิลิป คุณคิดยังไงกับคริสเหรอ คำถามกระทันหันของไลอันทำเอาฟิลิปตั้งตัวไม่ทัน คุณคริสเป็นแค่เจ้านายอีกคนของผมเท่านั้นครับ คำตอบสั้นง่าย แต่กลับเจ็บแปบเมื่อพูดออกไป ทำไมเขาต้องรู้สึกผิดด้วย ทั้งที่จริงแล้วระหว่างเขากับคริสไม่มีอะไร นอกจากความผิดพลาดแค่ครั้งนั้นเท่านั้น เขาจะรู้สึกผิดกับอีกฝ่ายทำไม อีกอย่าง เขาเองก็ไม่เคยเรียกร้องให้คริสต้องมาทำดีกับเขา งั้นก็ดีแล้ว ผมค่อยรู้สึกเบาใจหน่อย เพราะอีกไม่กี่วันคริสต้องหมั้นหมาย ผมก็แค่อยากจะให้แน่ใจ ว่าไม่มีเรื่องอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นแน่ คุณทำงานต่อเถอะ ฟิลิปใบหน้าซีดขาว ทำไมเขาต้องสั่นขนาดนี้ เขารู้สึกถึงความเหน็บหนาวจับหัวใจ ช่วงเช้าวันถัดมา คริสยืนมาหยุดมองหน้าห้องของไลอัน วันนี้เขาทำไมไม่เห็นฟิลิปเลย คริสอดสงสัยไม่ได้ จึงเข้าไปถามพี่ชายของตนเอง พี่แล้วเลขาของพี่ไปไหนล่ะ คริสถามพร้อมสอดส่ายสายตามองหา ไลอันจ้องมองใบหน้าของคริส ฟิลิปลาป่วยน่ะ ดูท่าจะป่วยมาก จนเขามาทำงานไม่ไหว สีหน้ากระวนกระวายใจของคริส ยิ่งทำให้ไลอันเข้าใจในทันที ว่าน้องชายตัวดีของเขาแอบชอบฟิลิปอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาเป็นเพราะเขาไม่ทันได้สังเกตน้องชายวายร้ายคนนี้ ที่คอยพยายามบีบบังคับให้เขาคบกับผู้หญิงคนนั้นทีคนนี้ที แล้วคอยกำชับให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ กระทั่งฟิลิปเองก็ไม่อาจจะล่วงรู้ความลับนี้ได้ คริส วันนี้นายช่วยเป็นเลขาพี่สักวันได้ไหม ผมมีธุระ เดี๋ยวให้เลขาของผมช่วยงานพี่ก่อนก็แล้วกัน คริสพูดจบ เขาก็เดินออกไปจากห้องทันที ไลอันอมยิ้ม เสียงออดดังไม่หยุดจนกระทั่งฟิลิปนอนไม่หลับ ฟิลิปตัดสินใจเปิดประตู ทันทีที่ฟิลิปเห็นใบหน้าของคริส เขาก็ตัดสินใจจะปิดประตู แต่กลับถูกคริสผลักประตูจนประตูเปิดออก คุณมาทำไม น้ำเสียงฟิลิปกล่าวอย่างหงุดหงิด ผมมาเยี่ยมคุณ คริสเดินเข้ามาภายในบ้าน พร้อมสอดส่องสายตามองดูรอบๆ ตอนนี้คุณก็เห็นแล้ว หมดเวลาที่คุณจะเยี่ยมแล้ว ออกไปได้แล้ว คริสไม่สนใจคำพูดของฟิลิป แล้วเดินสำรวจภายในบ้านอย่างไม่เกรงใจ ฟิลิปเดินตามอีกฝ่ายจนควันออกหู คุณจะออกไปจากบ้านผมได้หรือยัง ฟิลิปพูดด้วยน้ำเสียงเดือดดาล คุณอยู่คนเดียวเหรอ คริสถาม แต่ไม่มีเสียงตอบจากฟิลิป ทันทีที่คริสหันไปมอง กลับพบว่าฟิลิปสลบอยู่บนพื้น เขาวิ่งไปดูอาการฟิลิปทันที ร่างกายของฟิลิปร้อนราวกับกองไฟ ฟิลิปรู้สึกตัวอีกที เขาก็พบว่าตนมานอนอยู่บนเตียง บนหน้าผากมีแผ่นเจลลดไข้ติดอยู่ ตื่นแล้วเหรอ เดี๋ยวทานอะไรหน่อยสิ คริสนั่งลงบนเตียงมองใบหน้าซีดขาวของฟิลิป คุณกลับไปซะ ฟิลิปพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา แล้วหลับตาไม่มองหน้าคริส เสียงฝีเท้าตามด้วยเสียงปิดประตูดังขึ้น ฟิลิปค่อยๆพยุงตัวขึ้นมานั่ง ประตูห้องเปิดออก คริสยกถาดอาหารมาวางที่โต๊ะหัวเตียง คุณทำดีกับผมทำไม ฟิลิปถามพร้อมสบตาของอีกฝ่าย คริสตอบด้วยใบหน้าที่แดงซ่าจนถึงใบหู ผมก็ต้องดีกับแฟนของผมนะสิ ฟิลิปรู้สึกตนเองหายใจติดขัด คริสติดไข้หวัดเขาแน่ ถึงได้เพ้อขนาดนี้ ใครเป็นแฟนคุณ ไลอันบอกผมแล้วว่าคุณกำลังจะมั่นหมายในอีกไม่กี่วัน คุณคิดว่าผมจะเชื่อคุณงั้นเหรอ แววตาตัดพ้อของฟิลิปยิ่งทำให้คริสรู้สึกดีใจ ฟิลิป นี่คุณหึงผมใช่ไหม ใครหึงคุณ ฮะ คริส คุณคิดไปเองหรือเปล่า ใบหน้าแดงก่ำ ท่าทีหลบสายตาของฟิลิปทำให้คริสแน่ใจ ริมฝีปากของฟิลิปแม้ยังคงมีความร้อนจากพิษไข้ แต่ช่างหอมหวานสำหรับเขา คริสดูดดื่มรสชาติหอมหวานนี้อยู่ครู่ใหญ่ เสียงหอบหายใจของฟิลิป เขาเกือบขาดอากาศหายใจ ฟิลิปจ้องใบหน้าของคริสอย่างขุ่นเคือง ถ้าคุณชอบแบบนี้ จะให้ผมทำกี่ครั้งก็ได้ ผมไม่ถือ ขอเพียงแค่คุณต้องการเท่านั้น คริส คุณอยากจะติดหวัดผมหรือไง ถึงได้ทำอะไรโง่ๆแบบนี้ นั่นสินะ ถ้าผมติดหวัดคุณขึ้นมา คุณก็ต้องรับผิดชอบมาคอยดูแลผมไง ผมไม่คิดจะหมั้นกับใครทั้งนั้น รู้ไหมว่าทำไม เพราะผมมีคนที่ผมชอบอยู่แล้ว ผมชอบคุณมานานหลายปีแล้ว ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบหน้าคุณ แต่คุณไม่เคยมองผมเลย เพราะสายตาคุณมีเพียงไรอันคนเดียวเท่านั้น คริสสารภาพความรู้สึกของตนกับฟิลิป เขาแอบปลายตามองฟิลิปครู่หนึ่ง เมื่อเห็นอีกฝ่ายแอบมอง ฟิลิปหรี่ตามองไม่พูดอะไร สถานการณ์นี้ยิ่งทำให้คริสร้อนรุ่ม ไม่ใช่ว่าตนเองไม่หวั่นไหว เพียงแต่เขาอยากแน่ใจ เพราะความผิดหวังจากไลอันทำให้ตัวเองรู้สึกหวั่นไหวต่อคริส หรือเป็นเพราะคริสเองที่ทำให้เขาหวั่นไหว เสียงพูดอย่างแผ่วเบา ผมจะรอคุณฟิลิป เช้าวันถัดมา คริสเดินเข้ามาภายในห้องของไลอันด้วยรอยยิ้มสดใส คริส นายมาทำอะไรห้องของฉันตั้งแต่เช้า ไลอันถามน้องชายที่นั่งมองโต๊ะข้างๆของเขาอย่างไม่วางตา ฟิลิปขอลาพักร้อน นายมีธุระอะไรกับเขาหรือเปล่า คริส พี่ พอดีฉันคิดได้ว่าตอนนี้ฉันมีธุระ ฉันขอตัวก่อน หลังจากคริสเดินไปเดินมาหน้าบ้านของฟิลิปอยู่นาน เขาคิดว่าเขาควรจะเข้าไปดีหรือไม่ ถ้าหากตนรุกฟิลิปมากเกินไป จนทำให้ฟิลิปรู้สึกอึดอัด เขาจะทำยังไงดี ระหว่างที่กำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้น สายตาของคริสก็เห็นฟิลิปเดินคุยกับเด็กหนุ่มหน้าตาดี ท่าทีของทั้งสองคนคุยกันอย่างสนุกสนาน คริสรู้สึกขุ่นเคืองกับภาพที่เห็นตรงหน้า ที่รู้สึกขวางหูขวางตาของเขา เวลาคนอื่น ฟิลิปมักจะมีท่าทีที่อ่อนโยน หลังจากที่คริสตัดสินใจอยู่นาน เขาเดินตรงไปที่หน้าบ้านของฟิลิปอีกครั้ง ทันทีที่ประตูเปิดออก คริสเห็นเด็กหนุ่มที่เขาพบที่หน้าบ้านอยู่ภายในบ้านของฟิลิป คุณมาหาคุณอาเหรอครับ เมื่อได้ยินคำว่าคุณอา คริสขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาเดินตามเด็กหนุ่มเข้าไปภายในบ้าน เดี๋ยวผมไปเรียกคุณอาให้นะครับ พอดีคุณอากำลังอาบน้ำอยู่ รบกวนรอสักครู่ คริสแอบเดินตามเด็กหนุ่ม เขาได้ยินฟิลิปกล่าวกับเด็กหนุ่มด้วยความห่วงใย เสียงพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนิทสนม กลับทำให้คริสรู้สึกโมโหฟิลิป คุณมาหาผมทำไม ฟิลิปถามคริส ถ้าไม่มาผมจะรู้ได้ยังไงว่าคุณแอบเลี้ยงเด็ก ผมเองก็เพิ่งจะรู้ตัว ว่าผมชอบเด็กมากกว่า คำตอบของฟิลิปกลับยิ่งเป็นเชื้อเพลิงทำให้ความโกรธของคริสปะทุ คริสผลักร่างฟิลิปชนกำแพง คริสจูบฟิลิปโดยไม่ทันตั้งตัว จูบครั้งนี้กลับดุดันไร้ความปรานี ฟิลิปพยายามเบือนหน้าหนีจากการรุกรานของอีกฝ่าย แต่คริสไม่สนใจ เขาขบเม้มริมฝีปากล่างของฟิลิปอย่างแรง คุณอาครับ เดี๋ยวผมขอออกไปข้างนอก เด็กหนุ่มหน้าแดงกับภาพที่เห็นตรงหน้า ขอโทษครับคุณอา ช่วงเย็นๆผมจะโทรเข้ามาก่อน ที่ผมจะเข้ามาภายในบ้าน คริสอารมณ์เสียกับการถูกขัดจังหวะ ไหนคุณบอกผมว่าคุณจะรอไง เด็กหนุ่มรีบร้อนวิ่งออกไปอย่างรู้งาน คริสไม่สนใจคำทักท้วงของฟิลิป เขามุ่งมั่นแต่จะลงโทษอีกฝ่าย เสียงโทรศัพท์ปลุกคนที่นอนอยู่บนเตียงให้ตื่นขึ้นมา คุณอาครับ นี่ดึกแล้วผมควรเข้าบ้านได้แล้วหรือยัง แววตาของคนข้างเตียงตำหนิฟิลิปเป็นนัย หลานเข้าบ้านเถอะ คริสหูผึ่งเมื่อได้ยินคำว่าหลาน คริสถึงได้เข้าใจว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเป็นหลานชายของฟิลิป ยังไม่ทันที่คริสจะได้กล่าวคำขอโทษ คนข้างกายของเขาก็ลุกจากเตียงไปซะแล้ว คริสเขาหวังว่าจะไม่เจอหน้าเด็กหนุ่มคนนั้น คุณอาจะค้างที่นี่หรือครับ เด็กหนุ่มถามคริส สายตาจ้องมองตำหนิของฟิลิป ทำให้คริสไม่กล้าบุ่มบ่ามพูดอะไรโดยไม่ยั้งคิดไปนอน ดึกแล้ว น้ำเสียงเด็ดขาดของฟิลิปทำให้เด็กหนุ่มไม่กล้าเซ้าซี้อยู่ต่อ คริสก้มหน้า เขาคงต้องกลับแล้วสินะ ดึกแล้ว คุณค้างอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ คริสรู้สึกดีใจเมื่อฟิลิปยินยอมให้ตนค้างอยู่ที่นี่ เช้าวันรุ่งขึ้น คริสนั่งทานอาหารพร้อมกับฟิลิปและหลานชายของฟิลิป เด็กหนุ่มพยายามตั้งหน้าตั้งตากิน ไม่มองหน้าของคริส วันนี้ต้องไปดูที่พักใช่ไหม เดี๋ยวอาจะไปส่ง ฟิลิปถามหลานชายที่ส่ายหัวให้เขาไม่หยุด ผมนัดเพื่อนแล้วครับ คุณอาไม่ต้องห่วง ตอนนี้ผมโตแล้ว ดูแลตัวเองได้ ฟิลิปลูบศีรษะของหลานชายอย่างเอ็นดู ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาอาได้ตลอดนะ ครับ หลังจากเดินไปส่งหลานชาย ฟิลิปเดินกลับเข้ามาภายในห้องครัว เขาบอกให้คริสรีบไปทำงาน แต่อีกฝ่ายกลับบอกตนเองกำลังลาพักร้อนอยู่ หลังจากที่หมดวันลาพักร้อน ไลอันถามฟิลิปขณะทั้งสองคุยกัน กลับมีเงาหนึ่งยืนจ้องมองอยู่หน้าห้อง ถมึงตาใส่อย่างน่ากลัว เมื่อกี้พวกคุณคุยอะไรกันเหรอ ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม คริสนั่งลงข้างๆฟิลิปแล้วกุมมืออีกฝ่าย ฟิลิปพยายามสลัดมือที่เกาะกุมมือของเขา คริสกลับส่งยิ้มให้ฟิลิป ท่าทีสนิทสนมของทั้งสองคน ทำให้ไลอันรู้สึกกระอักกระอ่วน นายมาทำอะไรที่ห้องฉัน ที่นายมาเกาะกระจกหน้าห้องของฉันทุกวันเพื่ออะไร ไลอันถามน้องชายตัวดีของเขา ที่ยังคงนั่งกระเซ้าเย้าแหย่ฟิลิปไม่หยุด คริสหันมาสบตาไลอันแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ผมตัดสินใจแล้วครับพี่ ผมจะคบกับฟิลิป ดังนั้นผมต้องคอยมาดูว่าพี่จะทำอะไรแฟนผมหรือเปล่า ฟิลิปบีบมือของคริสอย่างแรง สีหน้าถมึงทึงเอาเรื่องของฟิลิปทำให้คริสไม่สามารถพูดต่อได้ บอสครับ คุณคริสแค่พูดล้อเล่นเท่านั้น ไม่ได้เป็นความจริงเลย บอสสบายใจได้ ไลอันพยักหน้า งั้นก็ดีแล้ว ฉันจะได้สบายใจ เพราะพรุ่งนี้คริสต้องเตรียมตัวหมั้น เขากลับสะดุ้งสุดตัว งานหมั้นอะไร ผมมีแฟนของผมอยู่แล้ว ผมไม่คิดจะหมั้นกับใครทั้งนั้น คริส แล้วนายถามฟิลิปแล้วหรือยัง ว่าเขาคิดยังไงกับนาย เท่าที่มองด้วยสายตา ฉันคิดว่าเป็นนายฝ่ายเดียวมากกว่า คริส พี่หวังดีกับนายนะ ความสัมพันธ์ระหว่างนายกับฟิลิป ไม่มีทางที่ครอบครัวของเราจะรับได้ นายลองเอาไปทบทวนดูแล้วกัน พูดจบไลอันก็ลุกออกไปจากห้อง คริสหันหน้ามามองคนข้างกายของเขา แต่ฟิลิปกลับไม่แม้แต่สบตาเขาเลย คนอื่นไม่ยอมรับความสัมพันธ์ของเขาแล้วยังไง สำหรับเขาแล้ว ขอแค่คนที่แคร์เขามากที่สุดคือฟิลิปเท่านั้นก็พอ คริสคิดในใจ ฟิลิป คุณไม่ต้องสนใจกับเรื่องที่ไลอันบอกหรอกนะ มันเป็นแค่เรื่องเหลวไหลเท่านั้น ขอแค่คุณเชื่อใจผมก็พอ คริสพยายามกุมมือของฟิลิป แต่กลับถูกอีกฝ่ายสะบัดมือ ลืมเรื่องทั้งหมดของเราซะ คุณควรมีชีวิตที่ดีกว่านี้ และคนที่คู่ควรกับคุณ ฟิลิปกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย คุณต้องการให้ผมหมั้นจริงๆเหรอ ฟิลิปพยักหน้าให้คริสได้ ถ้ามันเป็นความต้องการของคุณ คริสตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ฟิลิปพยายามบอกตนเองว่าเขาเพียงแค่ต้องการทำทุกสิ่งให้มันถูกต้อง ถึงแม้ว่าสุดท้ายอาจจะต้องทำให้คริสรู้สึกเสียใจ แต่ฟิลิปเชื่อว่านี่เป็นทางเลือกทางเดียวที่จะทำให้อีกฝ่ายตัดใจจากเขาได้ทันที ทั้งๆที่บอกว่าสิ่งที่ตนเองทำให้คริสนั้นถูกแล้ว แต่ทำไมคืนนี้ทั้งคืนเขากลับพลิกตัวไปมานอนไม่หลับ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาเที่ยงคืน ความรู้สึกอ้างว้างเช่นนี้ มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน หลังจากที่คริสรับปากฟิลิปว่าเขาจะหมั้น แต่พอใกล้เวลาจริงๆ หัวใจของคริสกลับรู้สึกสับสน ทำไมเขาต้องทำตามที่ฟิลิปพูดด้วย ทั้งที่เขาเองก็ไม่ได้เต็มใจ หรือว่าจริงๆแล้ว ส่วนลึกในหัวใจของเขา หวังว่าจะให้ฟิลิปนั้นมาห้าม แต่เมื่อเวลาใกล้เริ่มงาน เขากลับยังไม่เห็นแม้กระทั่งเงาของฟิลิป ข้อความยาวเหยียดที่คริสส่งไปให้ฟิลิปกลับไม่มีการเปิดอ่านเลยสักข้อความ ใกล้จะได้เวลาแล้วนะ คริส นายคงตื่นเต้นละสิ ถึงได้ดูกระวนกระวายอย่างนี้ ไลอันตบไหล่ของคริสเบาๆ พี่ ทำไมฟิลิปยังไม่มาอีก นี่นาย เวลาแบบนี้นายยังกล้าพูดถึงคนอื่นอีก นอกจากคู่หมั้นของนายอีกเหรอ ไลอันรู้สึกราวกับว่าคริสเป็นคนแปลกหน้า นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกได้ถึงความผิดหวังอย่างรุนแรงของน้องชายของเขา แต่แท้ที่จริงแล้ว ทุกคนกลับไม่รู้เลย ว่าจิตใจของคริสนั้นคิดยังไง ในเมื่อนายตัดสินใจแล้ว ก็ควรจะเข้าใจถึงสถานการณ์ตอนนี้นะ คริส ฉันสั่งย้ายฟิลิปให้ไปอยู่บริษัทในเครือตั้งแต่วันนี้แล้ว เพื่อที่นายจะได้ไม่ต้องอึดอัดเวลาเห็นหน้าฟิลิป นั่นเป็นสิ่งที่พี่คิดว่าดีกับผมแล้วจริงๆเหรอ คริสถามพี่ชายด้วยสีหน้าถมึงทึน เรื่องบางเรื่องเราไม่ควรจะปล่อยให้มันค้างคานาน ก็เหมือนอย่างตอนที่นายจัดการให้ฉันกับเดซี่ได้แต่งงานกันยังไงล่ะ คริสรู้สึกราวกับตนเองถูกชก ตอนนั้นเขาพยายามยัดเยียดเดซี่ให้ไลอันอย่างสุดฤทธิ์เพื่อที่พี่ชายของเขาจะได้มีครอบครัวเป็นตัวเป็นตน แล้วเขาจะได้มีโอกาสใกล้ชิดกับฟิลิปมากขึ้น ต่อให้ย้อนเวลากลับไป เขาก็ยังทำเช่นเดิม ไลอันวางมือบนไหล่ของฟิลิป งานจะเริ่มแล้ว เลิกคิดฟุ้งซ่านซะ ขณะที่ฟิลิปไขกุญแจเข้าบ้าน เขากลับถูกกอดจากด้านหลัง คิ้วของฟิลิปขมวดเป็นปม สัมผัสนี้ค่อนข้างคุ้นเคย เหมือนกับว่ายังไม่ทันที่ฟิลิปจะได้พูด เขากลับถูกผลักเข้าบ้านอย่างรุนแรง ฟิลิปเงยหน้ามองอีกฝ่ายภายใต้ความมืด ทำไมคุณต้องตกใจขนาดนี้ด้วยล่ะ ผิดหวังเหรอที่ผมมา หรือดีใจล่ะ คริสพูดด้วยน้ำเสียงแดกดัน ดวงตาคู่นั้นฉายแววความเจ็บปวด ทั้งสองสบตากันอยู่ครู่ใหญ่ ถึงยังไงเรื่องราวต่างๆก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ต่อให้เขาต้องกังวลใจไป แต่เมื่อเขาตัดสินใจแล้ว เขาก็ควรที่จะยอมรับความเจ็บปวด ผมยินดีกับงานหมั้นของคุณด้วยคุณคริส ในดวงตาของคริสนั้นเต็มไปด้วยเปลวไฟ คริสก้มหน้าลงขบเม้มริมฝีปากของฟิลิปอย่างแรง จนฟิลิปรับรสได้ถึงกลิ่นคาวในปากของตน คิดให้ผมปล่อยคุณเป็นอิสระอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะฟิลิป คุณต้องเป็นของผมคนเดียวเท่านั้น น้ำเสียงดุดันแฝงความเย็นชาของคริสทำให้ฟิลิปรู้สึกหวาดหวั่น ฟิลิปพยายามสะบัดตัวให้หลุดจากการเกาะกุมของคริส แต่กลับถูกอีกฝ่ายใช้แรงบีบบังคับ ยิ่งฟิลิปดิ้นรนมากเท่าไหร่ คริสยิ่งปฏิบัติกับเขาอย่างรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ฟิลิปลืมตาขึ้นรู้สึกปวดร้าวบนร่างกาย จนแทบขยับตัวไม่ได้ หลังเหตุการณ์ในคืนนั้น ฟิลิปตัดสินใจยื่นใบลาออกจากบริษัท เพื่อให้เรื่องราวระหว่างเขาและคริสจบลง ไลอันถามเหตุผลของการลาออกของฟิลิป ฟิลิปให้เหตุผลว่าตนเองได้งานใหม่ ทั้งที่หลายปีที่ผ่านมา เขาเฝ้ามองไลอันมานาน จนกระทั่งเขาแทบไม่มีสายตาที่จะหยุดมองใคร แต่เมื่อคริสเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเขา เขากลับรับรู้ถึงความแตกต่าง เขาไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับคริส ฟิลิปมองกองเอกสารมากมายบนโต๊ะ ที่เขาต้องคอยเคลียร์ให้กับบอสคนใหม่ เลิกทำสีหน้าเบื่อหน่ายได้แล้วฟิลิป รู้ไหมว่าการเครียดมากๆทำให้คุณนั้นแก่ก่อนวัย ลาฟบอสคนใหม่ของฟิลิป ที่วันๆเอาแต่เล่นมือถือไม่สนใจงาน ฟิลิปเฝ้าภาวนาอยู่ในใจ รอให้ถึงสิ้นเดือนนี้ก่อนเมื่อไหร่ เขาตัดสินใจจะลาขาดจากเจ้านายคนนี้ ดูท่าคุณจะโมโหผมน่าดู เอางี้ไหม ผมจะพาคุณไประบายความเครียด ราฟส่งยิ้มยียวนพร้อมหน้าตาทะเล้นให้ฟิลิป งั้นคุณก็เคลียร์งานกองนี้ให้เสร็จก่อน ไม่งั้นคืนนี้ผมไม่ปล่อยให้คุณออกไปจากออฟฟิศนี้แน่นอน ฟิลิปยกกองเอกสารไปวางตรงหน้าราฟ งั้นถ้าผมเคลียร์เสร็จ พวกเราออกไปคลายเครียดกันนะ ราฟส่งรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ให้ฟิลิป ภายในร้านอาหารขณะที่ทั้งสองนั่งรออาหาร ฟิลิปต้องขมวดคิ้ว เมื่อเขาเห็นคนที่เขาไม่อยากพบมากที่สุด คริสเดินมาหยุดยืนอยู่ข้างฟิลิป เรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน เขาขอตัวออกไปคุยข้างนอก ฟิลิป ทำไมคุณต้องลาออกจากบริษัทด้วย คุณรู้ไหมว่ากว่าผมจะเจอคุณครั้งนี้มันไม่ได้ง่ายเลย คริสขยับตัวมาจนยืนชิดกับฟิลิป แม้ฟิลิปพยายามขยับตัวหนีห่างจากคริส แต่กลับถูกมือของอีกฝ่ายคว้าเอวของเขาไว้อย่างจัง ถ้าคุณยังคิดหนีผมอย่างตอนนี้อีก คุณจะเจอเรื่องเลวร้ายกว่านี้แน่ คริสกระซิบข้างหูของฟิลิป พวกเราไม่ควรจะพบกันอีก ในเมื่ออีกไม่นาน คุณก็จะต้องแต่งงานแล้ว เรื่องราวระหว่างเราทั้งสองคนมันควรจบตั้งแต่ผมเดินออกจากชีวิตคุณแล้วนะ จะไม่มีงานแต่งงานเกิดขึ้นแน่นอนฟิลิป ตอนนั้นเป็นผมที่ใช้อารมณ์มากเกินไป เลยไม่ได้อธิบายเรื่องงานหมั้นครั้งนั้นให้คุณฟัง ว่างานครั้งนั้นถูกยกเลิก เพราะผมบอกทุกคนภายในงานว่าผมมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ว่าผมชอบผู้ชายด้วยกัน ถึงแม้ทางบ้านจะทำใจกับผมไม่ได้ในตอนแรก แต่ผ่านไปสักระยะหนึ่ง พวกท่านก็เข้าใจผม ความสุขที่มีค่าที่สุดของคนเรานั้น คือการได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคนที่เรารัก พวกท่านก็ปล่อยให้ผมทำในสิ่งที่ผมต้องการ คริสกลับรู้สึกทั้งเขินและอาย เมื่อเขาพูดจบพริบตา เขาต้องตื่นตระหนก เมื่อน้ำตานองใบหน้าของฟิลิป ฟิลิปโอบกอดคริส ผมคิดว่าทั้งชีวิตนี้ ไม่มีทางที่จะได้รับการยอมรับจากครอบครัวของคุณซะอีก คริสลูบหลังฟิลิปเบาๆ ชีวิตผมต้องการแค่คุณเท่านั้นฟิลิป ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เรามาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่นะ คริสส่งรอยยิ้มยียวนอันเป็นเอกลักษณ์ให้กับอีกฝ่าย ฟิลิปพยักหน้า ลาฟถอนหายใจ เขาพยายามรั้งฟิลิปไม่ให้ลาออกจากตำแหน่งเลขา พร้อมยื่นข้อเสนอทุกอย่างให้อีกฝ่าย แต่เงื่อนไขที่เขามีเพียงแค่ฟิลิปห้ามลาออกจากการเป็นเลขาเท่านั้น ผมยอมปรับปรุงตัวเองทุกอย่าง ขอเพียงแค่คุณไม่ลาออกจากตำแหน่งเลขาเท่านั้น สีหน้าอ้อนวอนของลาฟเกือบทำให้ฟิลิปใจอ่อน เขาคงตอบตกลงคำขอของลาฟไปแล้ว ถ้าไม่มีคนมาคอยยืนจ้องฟิลิปตาเขม็งอยู่ข้างๆ คุณเข้ามาทำไม ที่นี่ห้องทำงานของผม ลาฟพูดด้วยน้ำเสียงโมโห คริสส่งรอยยิ้มให้อีกฝ่ายอย่างอารมณ์ดี ผมก็มารับแฟนของผม ฟิลิป คุณให้ผมช่วยยกอันนี้ไหม มา เดี๋ยวผมช่วยคุณยกฟิลิป คืนนี้พวกเรามาฉลองกันดีกว่า เสียงหัวเราะของคริสกลับยิ่งทำให้ลาฟหัวเสียไม่หยุด ลาฟได้แต่สาปแช่งคริสภายในใจ คริส คุณคิดดีแล้วเหรอ ที่คุณเลือกผม ฟิลิปถามอีกฝ่าย เขาไม่อยากให้คริสต้องมารู้สึกเสียใจที่ตัดสินใจเลือกเขา คริสยิ้ม ดียิ่งกว่าดีด้วยซ้ำ ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณอยู่กับผม ผมรู้สึกราวกับว่าเหมือนร่างไร้จิตวิญญาณ แต่ตอนนี้จิตวิญญาณของผมอยู่ตรงนี้แล้ว คริสจูบริมฝีปากของฟิลิปอย่างดูดดื่ม จบบริบูรณ์
ข้อคิดที่ได้จากนิยายเรื่องซ่อนใจ ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ความต้องการภายในใจของใครได้ ถ้าหากคุณไม่พูดความรู้สึกภายในใจของคุณออกมา อย่าลืมฟังนิยายจบแล้ว Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ